ครับสวัสดีครับ อยู่กับผม รุ่งลำไยครับ วันนี้ผมมาเช็คแปลงนะครับ วันนี้ผมก็จะให้ดูเรื่อง ดอกแซมใบนะครับ ใบค่อนข้างจะแรงนะครับ ปีนี้ของใครก็ช่าง นะครับ ก็ผมได้ทำการแก้ไขโดยการ เปิดตาดอกนะครับ ช่วย บ่อยๆนะครับ แล้วก็ เอา0 52 34 กดใบไว้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่กดใบไว้ ก็ได้ผลครับ ใบเล็กๆก็จะ หลุดลงไปนะครับ เหลือไว้แต่ดอกนะครับ ดูช่อนี้นะครับ ใบเล็กๆพวกนี้นะครับ ก็จะหลุด เริ่มร่วงนะครับ ใบเล็กๆพวกนี้ มันก็จะเริ่มแพ้ดอกนะครับ ดูช่อนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะร่วงแล้วครับ เหลือแต่ดอก ใบก็ร่วงไป จากปกติ ที่ใบแรงนะครับ นี่นะฮะจากปกติที่ใบแรงก็ ใบก็หลุดร่วงไป ใช้0 52 34 นะครับ แต่มันถ้ามันแรงมากจริงๆนะครับ ผมก็จะใช้เป็น สารนะครับ สาร ใช้เป็นสารนั้นกดเลย แต่ต้องเป็น ใบแรงจริงๆนะครับ อันนี้ก็ เหมือนกันครับเริ่มแพ้เริ่มร่วงไปนะครับ ตัวนี้ยังไม่แพ้ ส่วนพวกที่ เทิร์นใบนะครับ พวกที่เทิร์นใบก็โอเคแล้วครับ ใช้สาหร่ายทะเลแคลเซียมโบรอนน้ำตาลทางด่วนเมจิกคิโลฟอร์น้ำแล้วก็ปุ๋ยดอกดกนะครับ ให้อาหารดอกนะครับ ดอกก็จะ แรงนะครับพ้น แซงใบนะครับ ใบก็จะนั่งไม่เจริญเติบโตต่อนะครับ อันนี้เป็นดอกแซมใบ ดอกเทิร์นใบนะครับ ดอกก็จะแรงขึ้นมา ชนะใบนะครับ ตัวไหนที่ เป็นดอก แซมใบนะครับ ก็กดใบไว้ ตัวไหนที่เทิร์นใบก็ให้อาหารดอกนะครับ ให้มัน ยาวดึงดอกนะครับ ให้มันยาว ช่วงนี้ก็จะมี เพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟบ้างนะครับ มาวางไข่หนอนบ้างแมลงผีเสื้อบ้างมาวางไข่ไว้นะครับ ฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ทิ้งไม่ได้นะครับ ปุ๋ยยา ต้องมาครับ การทำลำไยคุณภาพนั้นทำไม่ง่ายนะครับยากพอสมควร การทำลำไยคุณภาพนะครับ เสี่ยงพอสมควรนะครับปีนี้ เสี่ยงเกี่ยวกับ ราคาเกี่ยวกับ แรงงานนะครับไม่รู้ว่าโควิดจะหยุดหรือไม่หยุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องชั่งใจดีๆว่าจะทำยังไงนะครับ ยอดอ้วนๆใหญ่ๆ สาหร่ายทะเลปุ๋ยดอกดกแคลเซียมโบรอนเมจิกกิโลฟอร์ครับที่ผมใช้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ